ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสที่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์นะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงนะดูดวงกันนะคะ <laughs> มาอ่านไพ่ดูพลังงานของคุณกันนะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณในสัปดาห์นี้ สามถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนาะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่นะ สามถึงเก้า พฤศจิกายนนะ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวเราไล่ไปทีละ กลุ่มคนนะคะ นี่คือการแรนดอมนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่สปีชีส์ไหนนะคะ <laughs> อยู่แบบโสดสนิทสิใส่หน้า โสดแบบมีคนที่ ชอบอยู่ โสดแบบมีคนคุยอยู่ หรือว่ามีแฟนแล้ว หรือว่าคู่ เป็นลักษณะใดๆยังไงก็แล้วแต่นะก็สามารถดูได้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ เพราะจะบอกในทุกลักษณะเลยนะคะ ในคลิปเดียวนะคะ เอ่อ เป็นการแรนดอม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน หากใครคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละ step step คุณสามารถดูในคลิปนี้แล้วก็ไล่ดูตาม เอ่อ เขาเรียกว่าสถานะของหัวใจของคุณได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปทีละกลุ่มนะ เริ่มต้นกลุ่มแรกเลย โสดโสดแบบไม่มีอะไรกั้น โสดแบบไม่มีใครเลย โสดแบบไม่มีใครอยู่ในหัวใจเลยด้วยนะ โสดสนิทไปเลยนะ กลุ่มนี้ สามถึงเก้า พฤศจิกายนจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง สับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ The Fool โสดจริงด้วยนะ โอเค ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะ คนโสดสัปดาห์นี้ พาตัวเองไปเที่ยวเนาะ เออ พาตัวเองไปเที่ยวเนาะ พาตัวเองไปรู้จักผู้คนเนาะ พาตัวเองไปทำกิจกรรมเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณพาตัวเองไปเที่ยว ไปทำกิจกรรม ไปรู้จักผู้คนใหม่ๆ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบหรือเข้ามาสนใจคุณนะ โอ้ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า ในสัปดาห์นี้ คือถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสเรื่องงานเกินไปงานจะกลายเป็นคู่คุณได้นะคะนะแต่ต้องบอกอย่างนี้ก็มันก็มีข้อดีนะ คือถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสเรื่องงานไปเลยงานกลายเป็นคู่คุณก็จริงแต่ความสำเร็จมีนะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากมีนะ อยากมีแฟน อยากมีคนของใจ อยากมีคนมาทำให้หัวใจพองตูพองโตพองโต เออ ถูกแล้วนะ <laughs> อยากทำให้หัวใจของคุณพองโตเนาะ คุณก็อาจจะต้องพาตัวเองไปไปเที่ยวอ่ะไปรู้จักผู้คนไปหาเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะสร้างโอกาสทำให้มีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาชื่นมาชอบคุณ แต่คุณต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่คุณไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะได้เจอคนที่แบบว่า เอ่อ รู้สึกดีๆแบบหวือหวาวูบวาบ วูบแวบนะ เออ แบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆอยู่นะ เพียงแต่ว่าต้องไม่รีบร้อนจนเกินไปนะ คือพาตัวเองไปรู้จักผู้คนอย่างเงี้ยแหละนะ แต่พาไปรู้จักผู้คนแล้วก็ไม่รีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์จนมากเกินไป จะมีโอกาสที่จะได้เจอ เอ่อ หรือ ได้เจอความรักหรือจะมีคนมาจีบอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เออ อันนี้กลุ่มแรกก่อนนะ ก็คือกลุ่มของคนที่ยังไง โสด โสดสนิทเลย โสดแบบไม่มีใครเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มของคนที่โสด แต่มีคนที่แอบชอบอยู่นะ เออ มาดูกันสิว่าโสด แต่ว่ามีคนที่แอบชอบอยู่ ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคุณในสัปดาห์วันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกาจะเป็นอย่างไร อ่ะ ขอดูพลังงานก่อนเนาะ The Hierophant แอบชอบจริงๆด้วยอยู่ในมุม อยู่ในมุมนี้ แค่ แค่ แค่แอบมองเธออยู่ข้างเดียว อยู่ที่มุมนี้จริงๆ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ Three of Swords Three ว้าว Three of Swords คือยังไง หัวมันหลุดไง เดี๋ยวนะคะ อ่ะ โอเค อืม Page of Swords ขออีกสักหนึ่งใบนะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ สำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่นะคะ ยังไม่ได้คบกันคือโสด แต่ว่าแอบชอบใครบางคนอยู่ ความรักนี้อาจจะมีคู่แข่งเหมือนกันเนาะอืม สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ สามถึงเก้า พฤศจิกา สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณสู้คุณชนะนะ เกมรักเนี้ย ถ้าคุณสู้คุณชนะนะ คุณมีโอกาสที่จะได้ใจเขามาครองนะ สำหรับคนที่คุณแอบชอบอยู่นะ อาจจะมาจะเป็นอย่างนี้ มันมีทั้งกรณีที่เขาอาจจะมีคนชอบเยอะ หรือตัวเขาอาจจะมีกำแพงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เออ ซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนยากนะ แต่สัปดาห์นี้ถ้าคุณคุณสู้อ่ะ คือมีโอกาสชนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะสามารถทะลวงใจเขาก็ได้ อืม สัปดาห์นี้มีโอกาสว่าคุณจะเอาชนะใจเขาได้นะคะ เออ ถ้าคุณสู้นะ เออ นะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย สามถึงเก้า พฤศจิกายน เป็นช่วงเวลาที่หากคุณสู้คุณจะชนะ ชนะทุกเรื่องนะ ดวงชะตาเป็นผู้ชนะเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน หากคุณชอบใครรู้สึกดีกับใคร ไม่ว่าเขาอาจจะมี คนมาหมายตาเขาเยอะหมายใจเขาเยอะคุณก็ชนะได้หรือถ้าเกิดว่าเขามีกำแพงสูงก็ต้องบอกเลยคุณสามารถเอาชนะใจเขาได้นะด้วยความที่ตัวคุณเองต้องบอกเลยว่ามีพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันและสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์นะเออเป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะของคุณนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณสู้คุณจะชนะถ้าเกิดว่าคุณพยายามเข้าหาเขาหรือ take action กับเขาก็มีโอกาสที่คุณน่าจะเอาชนะใจเขาได้นะหรือถ้าเกิดว่ามีคนมาสนใจเขามากมายก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆต้องบอกเลยคุณจะได้ใจเขามาครองว้ายเนาะ <laughs> หรือถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่าเขามีกำแพงนะมีแบบกำแพงสูงอะนะปิดกั้นตัวเองหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกและสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าลูกตื้อของคุณจะทำให้หัวใจของเขาเปราะบางโอ้นะมีโอกาสว่าเขาน่าจะ เขาน่าจะเปิดใจให้คุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความน่ารักของคุณจะทำให้เขาคิดถึงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าลุยเถอะนะหากต้องการที่จะเอาชนะใจเขาต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนขอแค่คุณไม่ยอมแพ้แล้วสู้ให้สุดใจเข้าใจบ้างเออนะใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมา โสดแล้วโสดสนิทโสดแบบมีคนแอบชอบแล้วที่นี้ โสด โสด แบบมีคนคุยแต่สถานะมันไม่ชัดเจนเออสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Four of Cups ดูเหมือนเขา สถานการณ์นี้ดูเหมือนมันไม่รู้ยังไงดีเนาะนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันอะขอดูพลังงานหน่อยว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง The Tower โอ้ Five of Wands นะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบ Two of Wands อีกสักใบแล้วกันค่ะ Seven of Cups อ่ะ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 เออ นี่ นี่ช่วยส่งคลิปนี้ไปหาคนคุยของคุณหน่อยได้ไหมอยากจะเตือนเขาสักหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ชัดเจนนะคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบเลยนะเอ้ นะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้ถึงจุดที่เรียกได้ว่า hot so hot hot so hot hot สุดฮอตนะคือดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบพลิกฝ่ามือแบบพลิกผันแบบปุบปัจพันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบปุบปัจพันแบบทันทีทันใดมีโอกาสที่อยู่ๆก็จะมีคนมาให้ความสนใจแบบ ถาโถมแบบทันทีแบบทุ่มเทแบบกระหน่ำ summer sale เข้าใจปะคือต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องช็อกต้องอึ้งต้อง stun ไปเลยแน่นอนนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอยู่ดีๆก็มีคนเข้าหาคุณมากกว่าหนึ่งคนอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาจีบเข้ามาทักเข้ามาหาอยู่ดีๆก็อาจจะมีคนมาทักข้อความมาอยู่ดีๆก็อาจจะมีคนขอเข้ามาจีบขอเข้ามาสานสัมพันธ์โอ้คือช่วงนี้ต้องบอกเลยคุณ so hot มากมี choice มีทางเลือกหากใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหากช้าไปกว่านี้เขาอาจจะพลาดคนดีๆอย่างคุณไปก็ได้ เพราะช่วงเวลานี้ดวงชะตาของคุณทรงเสน่ห์เจ้าเสน่ห์มีคนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้เป็นจำนวนมากมีโอกาสจะมีคนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้เป็นจำนวนมากคุณจะมี choice มีทางเลือกมีตัวเลือกมีคนมาขอเป็นตัวเลือกให้กับคุณค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วมีโอกาส ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบก้าวกระโดดปุบปับฉับพลันกระทันหันอยู่ๆก็ได้คบเป็นแฟนกันอยู่ๆก็ spark กันอย่างรวดเร็วมีโอกาสด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้หากใครบางคนคุยคุยกับคุณอยู่แล้วไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณสักทีหรือไม่มีความชัดเจนกับคุณสักทีต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าเขาอาจจะต้องเสียดายเสียใจไปเลยหาก ช้าเพียงเสี้ยววินาทีเพราะคุณจะมีโอกาสที่จะมีช้อยมีทางเลือกอีกมากมายนะและมีโอกาสว่าคนที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะเป็นแนวแบบจริงจังด้วยนะจริงจังจริงใจนะตั้งใจรักและมีความมุ่งมั่นนะมีความพยายามนะที่จะเอาชนะใจคุณอย่างเต็มที่เต็มเหนียวด้วยนะคะเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยโธเข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะมีช้อยมีทางเลือกมีตัวเลือกค่อนข้างมากใครที่คิดจะไม่ชัดเจนกับคุณต้องบอกเลยเสียวสันหลังวาบแน่นอนนะคะมีความรู้สึกกลัวจะเสียคุณไปนะมีความรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้แล้วมีโอกาสว่าเพราะสถานการณ์ แบบนี้เนาะมีโอกาสที่มันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดีที่อาจจะทำให้เขารู้สึกตัดสินใจได้รวดเร็วอย่างดีที่จะชัดเจนกับคุณอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ได้อย่างแน่นอนโอ้ นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาสำหรับคนที่ มีแฟนแล้ว มีคนคุยเออมีแฟนแล้วดีกว่ามีแฟนแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะงอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรอาสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ The Fool The Hierophant The Tower Nine of Swords โอเค Queen of Cups สำหรับคนที่ งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูเงียบๆก็จริงอะนะคะสัปดาห์นี้นะ สามถึงเก้า พฤศจิกายนนะสัปดาห์นี้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูเงียบๆแต่ต้องบอกเลยมันเป็นความเงียบที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความนึกถึงคิดถึงนะนั่นหมายความว่าคนที่คุณงอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณมากในสัปดาห์นี้ซึ่งมีโอกาสว่าความคิดถึงจะหนักมากมากพอที่จะทนไม่ไหวจนทำให้ควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้วก็อาจจะมีโอกาสพูดคุยปรับจูนทำความเข้าใจกันก็ได้นะคะเออมีโอกาสว่าจะคิดถึงหนักคิดถึงมากคิดถึงจนทนไม่ไหวคิดถึงจนหักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยนะหรือว่าปรับจูนทำความเข้าใจกันแบบปุบปันแบบกระทันหันเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะโอเคใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะอ่ะต่อมาขอกลุ่มที่ มีแฟนอยู่แล้วแหละนะ ความสัมพันธ์ ก็ไม่ได้แย่นะคะเออ ทรงๆนะก็คือเงียบๆ <laughs> จะเป็นยังไงบ้างเอาเงียบๆก่อนแล้วกันเนาะเอาแบบความสัมพันธ์แบบเงียบๆนะคะก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ก็เฉยๆเรียบๆนะจะเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้อ่ะดูพลังงานก่อนนะจ๊ะ The Moon Knight of Pentacles Ten of Swords Seven of Pentacles ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ Six of Pentacles สำหรับคนที่ สถานการณ์ความรักแบบทรงๆเรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็ไม่ได้หวือหวานะสถานการณ์ความรักของคุณในวันสัปดาห์วันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายนนี้นะเป็นสัปดาห์ที่ถ้าเติมความหวานกันดีๆอ่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างก้าวกระโดดเลยนะอืม นั่นหมายความว่า สัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่านะ ไม่มีไม่มีการสานสัมพันธ์หรือว่าสร้างความประทับใจอะไรให้กันนะมันก็เรื่อยๆอย่างนี้นะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดว่า เออ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังความคิดมากแต่ถ้าเกิดว่าความเงียบเนี้ยแล้วทำให้เราคิดมากแล้วไปสร้างความเอ่อทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะเกิดความสั่นคลอนได้เหมือนกันนะก็คืออาจจะยิ่งเงียบใส่กันเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเกิดว่า เติมความรู้สึกดีๆสร้างความทรงจำดีๆความประทับใจดีๆให้กันนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าความสัมพันธ์นี้จะคืบหน้าเลยนะคืบหน้าในที่นี้คืออาจจะ plan กันในเรื่องของ step ต่อไปแต่งงานนะมีครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวหรือถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเป็นแบบสามีภรรยากันอยู่แล้วนะ มีโอกาสมีลูกด้วยนะเออเพราะนั้นแล้วในสัปดาห์นี้หากเติมความหวานกันดีต้องบอกเลยความสัมพันธ์ก้าวหน้าคืบหน้าไปอีก step หนึ่งเลยนะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แต่ว่ามันก็เรียบๆมันก็ง่ายๆมันก็ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเนาะอ่ะกลุ่มสุดท้ายค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ดีมากมันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ Page of Pentacles Seven of Swords Eight of Swords โอ้โห Ten of Cups ชัดเจนเลยว่าสัปดาห์นี้นะเตรียมตัวให้ดีสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ดีมาก นะไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันหรือว่าอาจจะเป็นแบบ สามีภรรยากันอยู่แล้วสัปดาห์นี้ถ้าความสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสที่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์นะขอแต่งงแต่งงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเออมีโอกาสเลยนะที่อาจจะขอแต่งงานหรือว่า plan กันในเรื่องของแต่งงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือถ้าเกิดว่าเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆอะไรบางอย่างให้คุณก็ได้นะอาจจะมีของคงของขวัญชวนไปเที่ยวพาไปเที่ยวนะ หรืออาจจะแบบ เออมีมีเซอร์ไพรส์ดีๆที่ทำให้คุณใจฟูเพิ่มเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะเออหรืออาจจะมีโอกาสมีลูกนะคะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเออเพราะฉะนั้น มีลูกเพิ่มอ่ะนะ <laughs> เออนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าในสัปดาห์นี้นะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะมันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปมันจะมีเซอร์ไพรส์คู่ของคุณหรือแฟนของคุณจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆมาให้กับคุณทำให้คุณใจฟูทำให้คุณใจเต้นทำให้คุณหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะไม่ใช่ตึกๆเพราะตึกๆนะไม่ใช่แค่นั้นนะจะไม่เป็นจังหวะเลยมันจะตึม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 มันจะงงๆนิดนึงเพราะว่ามันตื่นเต้นเข้าใจปะเฮ้ยอะไรนะ นะเออมันจะตื่นเต้นมันจะ happy มันจะมีความสุขมากๆเพราะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆที่จะทำให้คุณได้ใจฟูแน่นอนจากคู่ของคุณหรือแฟนของคุณนะคือถ้าเป็นแฟนกันอาจจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมีโอกาสนะแต่ถ้าเกิดว่าคบกันอยู่แล้วแต่งงานกันแล้วนะมันอาจจะเป็นการแบบเซอร์ไพรส์พาไปเที่ยว มีของขวัญพิเศษให้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณได้รู้สึกแบบตื่นเต้นซูซ่าซาบซ่านนะในหัวใจในช่วงเวลาสัปดาห์นี้นั่นเองว้าวนะใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย